โอเคครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราจะมาเล่น Stardew กันนะครับ ซึ่ง First Time อีกแล้ว เราจะเลือก map ไหนดี เล่นชายหาดดีกว่าเนาะ ไป let's go dude มา และนี่สำหรับหลานพิเศษของปู่ ปู่อยากให้หลานเก็บซองจดหมายฉบับนี้ไว้ เดี๋ยวก่อนหลานรักอย่าเพิ่งเปิดอาหารตอนนี้อดทนไว้ก่อน เอาล่ะฟังให้ดีนะหลาน วันหนึ่งหลานอาจจะรู้สึกท้อแท้เกี่ยวกับโลกสมัยใหม่ และจิตใจของหลานจะจืดจางกลายเป็นความว่างเปล่า เมื่อถึงเวลานั้นหลานรัก หลานจะพร้อมที่จะเปิดจดหมายฉบับนี้ ตอนนี้ให้ปู่พักเถอะนะ เอ๊ะปีต่อมา กี่ปีวะเนี่ย อ่าในโรงงานกำลังทำงานกันอยู่ อืมทุกคน เอ่อเคร่งเครียดเกี่ยวกับ วูดดี้ป่ะเนี่ย วูดดี้ Toy Story แลบลิ้นด้วยแลบลิ้นด้วย อ่า อ่า นี่ตัวผมนี่นะใช่ไหมใช่ละ อะไรอ่ะ อ๋อ เปิดซอง ถึงที่บาทหลานรัก หากหลานกำลังอ่านจดหมายนี้อยู่แสดงว่าหลานอาจจะอยู่ในช่วงแห่งการเปลี่ยนแปลง เหมือนกับสิ่งที่เคยเกิดขึ้นกับปู่สมัยก่อนปู่ไม่เคยมองเห็นถึงสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิต นั่นคือการเป็นมิตรกับผู้คนและธรรมชาติ ดังนั้นปู่ได้ละทิ้งทุกอย่างและย้ายไปสถานสถานที่หนึ่ง ปู่จะได้ใช้ชีวิตอย่างที่แท้จริงว่ะ ผู้เชี่ยยาวเหมือนกันนะเนี่ย ปู่ได้ทำพินัยกรรมแห่งนี้เป็นเป็นความภาคภูมิใจและปลื้มปิติของปู่ฟาร์มซาโย ตั้งอยู่ณ Stardew Valley บริเวณชายหาดตอนนี้ตอนใต้ ชายหาดตอนใต้ ที่นั้นจะเป็นสถานที่ในการเริ่มต้นชีวิตใหม่ของหลาน นี่เป็นของขวัญล้ำค่าที่สุดของปู่ และตอนนี้มันเป็นของหลานแล้ว ปู่เชื่อว่า หลานจะนำมาซึ่งชื่อเสียงและเกียรติยศให้แก่วงศ์ตระกูลอ๋อ ขอให้หลานชายน้อยๆของปู่โชคดี รักและคิดถึงปลอเลวิสยังมีชีวิตอยู่ ฝากทักทายแทนปู่ด้วยนะ ได้เลยจ้า ฮ่า ลงรถ ใช่ชิบะหรือเปล่า ฉันชื่อโรบินนะ ช่างเป็น เป็นช่างไม้ประจำหมู่บ้าน นายกเทศมนตรีเลวิสส่งฉันมา ให้พาเธอไปส่งที่บ้าน ตอนนี้เขาคงจะรอเธออยู่ที่นั่นแล้ว หยิบของแล้วไปกันเถอะ Let's go ฟาร์มอยู่ทางนี้นี่เอง เดินตามฉันมาแล้วกัน โอ้ เพลงดังมาก อืม ชายหาด สวยเหมือนกันนะครับเนี่ย อันนี้คือไซโย โน่นน่ะเหรอ ใช่แล้ว มันดูออกจะรกๆไปหน่อย แต่มันบอกบอกได้เลยว่าดินแถวนี้ดี ด้วยสองมือของเธออีกไม่นานที่นี่จะดูดีขึ้นแน่นอน เราต้องมาเริ่มต้นชีวิต กับการเป็นชาวนา ไม่ใช่ดิ ชาวไร่ จอนชาวไร่ ชิบะชาวไร่อะ และที่เรายืนอยู่ตอนนี้ก็คือบ้านหลังใหม่ของเธอ ว้าว นี่ไง เพื่อนของพ่อใช่ไหม ของปู่สิ ปู่เราเนาะ เจ้าของฟาร์มคนใหม่อะ ของหมู่บ้านนี่เอง ลูวิส ลูวิส เลวิส เป็นนายกของรัฐมนตรีแห่งนี้ อ๋อ เมือง เทลิแกนแห่งนี้ โอ้ย รู้ไหมทุกคนต่างก็พูดถึงแต่เรื่องของเธอกัน ที่นี่ไม่ค่อยจะมีคนย้ายเข้ามาบ่อยๆหรอกนะ มันเป็นเรื่องน่าตื่นเต้นเลยทีเดียวละ เอาล่ะ ตอนนี้เธอลองเข้าไปข้างในดู กระท่อมเก่าของ อ๋อ เป็นบ้านของปู่ บ้านเก่าปู่ อ๋อ มันเป็นบ้านที่ดีทีเดียว ถึงมันจะดูบ้านนอก บ้านนอกนะ น่าอยู่นะบ้านแบบนี้จริงๆ บ้านนอก ก็น่าเป็น วิถีชีวิตในใช้นิยามบ้านหลังนี้นะ ถึงอย่างนั้นฉันคิดว่าทรุดโทรมจะดูเหมาะกับบ้านหลังนี้ซะมากกว่า หยาบคาย อย่าไปฟังโรบินเลยชิบะ เธอก็แค่อยากให้คุณไม่พอใจจนต้อง รีบเสียเงินไปปรับปรุงบ้านก่อน อ๋อ ไปช่างไม้อ่ะ หัวสูง หัวสูง นี่ก็ตามเธอจะต้องเหนื่อยกับอะไรอีกเยอะ เธอควรไปพักก่อนได้แล้ว โอเค พรุ่งนี้เธอต้อง เข้าไปสำรวจในเมือง โอเค พวกเราชาวเมืองที่นี่เป็นกันเองมากเลยนะ ครับผม เลวิสไปละ โอ้เกือบลืมบอก หากเธอต้องการขายอะไร ก็โยนลงกล่องได้เลย เดี๋ยวตอนเช้ามืด ฉันจะมาซื้อของพวกนั้นเอง อ๋อ เอาละโชคดีแล้วกัน ไป ไก่ขันแล้วเมื่อตอนตีสี่อ่ะอ่ะฮะ ไฟล์เกมถูกบันทึกแล้ว ดับเบิลยู เอ ดี ควบคุม Space Bar Run มันต่างกันตรงไหนอะ เดี๋ยว ขอรีเสียงแป๊บหนึ่ง ดัง โอเค ประมาณนี้เนาะ มีอะไรอีกไหม อ่ะ ปุ่มซูมด้วยอะ ล็อกแถบเครื่องมือล็อกไว้ โอเค ประมาณนี้แล้วกันเนาะ อันนี้อะไรอะ พลา พลามิสซีดเหรอ ผมอ่านถูก ไม่ถูก ผมก็ขอโทษด้วยนะครับ ผมไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษเนาะ นี่เป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆเพื่อการเริ่มต้นของคุณ อ๋อ ฝากมาจากเล เลวิสนะ โอ้โห จดหมายป่ะ จดหมาย จดหมาย อ๋อ อันนี้เป็นมอดนะ มอดที่ผมลงไว้ นี่ไง แต่ทำ มีมี่ โอเค รายชื่อโดเนท อ๋อ มีห้าร้อยแน่มาด้วย โอเค ได้มาอีกหนึ่งพัน อันนี้คือกล่องที่เราต้องโยนไปใช่ปะ โอเค เราต้องเคลียร์ก่อนใช่ไหม ตอนนี้ โอเค ผมก็พอรู้ระบบนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็ จะเล่น โดย เขาเรียกว่าอะไรนะ ช่างช่างมันเถอะ นี่อย่างแรกเราก็ต้องเคลียร์พื้นที่ก่อน แล้วก็ ปลูก ปลูก แอด เอ้า ใกล้ไป ถอยมาหน่อย โอเค มานี้ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเค ห้าอันพอดี สิบห้าอันพอดี เคลียร์พื้นที่กัน อืม ไป เฮ้ย ลืมรดน้ำเลย เราปลูกเราก็ต้องรดน้ำด้วยเนาะ โอเค มันดูเกะกะจังเลยวะ ต้นไม้ ตัดทิ้งเลยแล้วกัน เงียบตุ่ม ช่วงนี้อาจจะได้ยินเสียงพงเสียงพลุหน่อยนะครับ พอดีเป็นช่วงปีใหม่เนาะ ก็ขอสุขสันต์วันปีใหม่ด้วยนะครับ ขอให้ทุกคนสุขภาพดี โชคดีมีชัย ต้อนรับปีใหม่ถึงปีนี้จะเป็นปีที่ นั่นแหละทุกๆคนก็รู้กันอยู่เนาะ แล้วก็จะผ่านไปด้วยกันนะครับ โอเค ประมาณนี้ มีอะไรอีกไหมอ่ะ สมุดบันทึก ปลูกและเก็บเกี่ยวหัวผักกาด โอเค ไปทักทายผู้คน ยี่สิบแปดคน เดี๋ยวเคลียร์ก่อน เคลียร์ของก่อน โอเค อืม อ่า รถบัสทางที่เราลงมาใช่ไหม อันนี้อะไร เก็บได้ไหม เฮ้ย ได้ ในดีไลออน เก็บจ้า โอเค เข้าเมืองมาแล้วนะ อ๋อ อันนี้ก็เป็นโรงพยาบาล สวัสดีจ้าหมอ ไม่ได้จะมาซื้อของหมอ ขอคุยด้วย ไม่ถึงเหรอ สงสัยคงต้องเข้าไป โอเค เราจะเริ่มภารกิจทักทายคนให้ได้เยอะที่สุด ฮาวิ แพทย์ประจำท้องถิ่นนะ อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อ วันเกิดของลิวิส ฮาร์ดี้ แพม โอเค เป็นตารางวันเกิด ปฏิทินวันเกิดเนาะ จริงด้วยฉันจริงในฟาร์มเก่าๆอาบิเกลปะ สวัสดีจ้า อ๋อ คนนี้ขายเมล็ดนี่เอง อันนี้อะไรอ่ะ เจ็ดวันในการบานอันนี้อ่ะ ใช้เวลาสี่วันในการเติบโตยี่สิบเหรียญ เอ่อทิวลิป อันนี้อะไร กะหล่ำมันมันฝรั่ง คะน้า กะหล่ำดีกว่าเผื่อขายได้ราคาดี ห้า หก เจ็ด แปดอ่ะเอาไปสักแปดอันในเก้าอันจะได้ครบ เก้าคูณเก้าพอดี อ่าเจ้าของฟาร์มมาคนใหม่นะฉันชื่อปีแอร์ โอเค อยากได้เมล็ดพันธุ์ก็มาซื้อที่ร้านนี้ ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่า เกือบมองไม่เห็น อ่านายกเร็วอ๋อ เธอเพิ่งจะมาถึงนะชื่อมีนานะ สวัสดีจ้า เฮ้ยพนม แซม ไม่มีอะไรเลยแฮะตะกี้ผมเห็นใครแวบๆ อ่านี่ไง สวัสดีจ้า เราต้องรีบทักทายให้ไว เพนนี สวัสดีจ้าเอมิเอมิลี่ใช่ไหม ซาลูนสิซาลูนคือที่ไหนอะ นี่บ้านคารี อ่าอยู่กันสองคน สวัสดีคนแปลกหน้า วินเซนต์ครับสวัสดีครับ ไปทักแบบไวๆ โจดี้ อันนี้ป้า โอเค ตอกแตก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  นี่เปล่าซาลูน ใช่แหละซาลูน โอ้เหมือนเป็นผับเอ้ยเหมือนเป็นบาร์เนาะ ลุกสิ สวัสดีจ้า ชื่อกัสโอเค กัส งานไว้งานไว้ รีบมากๆ เอ้ย สวัสดีจ้า อ่า คุณยาย เก็บ สวัสดีจ้า คุยได้ไหมอ่ะ อ่า นี่ไง <laughs> ชื่อจอร์จ จอน ชาวไร่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่คุ้น ไม่คุ้น ต้องเดินไปทัก อ่า ใช่ บ๊ายบาย งานไว งานไว มี มีอีกไหม มีอีกไหม ไม่มีแล้ว คนหายไปไหนหมด หญ้าตรงนี้มันน่าถางจริงๆเลยเนี่ย อันนี้อะไรอ่ะ มันล็อก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคน คน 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 มารุ สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า ไปหน่อยจ้า อืม สาว สาวสวย ทักแล้วเนี่ย อาบิเกลใช่ไหม เจโจมาร์ท อือหือ ไอ้บริษัทที่เราลาออกมาทำฟาร์มนี่นา ร้านโจโจ้ ไม่อยากชื่อแล้ว อ๋อ ไม่อยากเจอเหมือนกัน สงสัยเราเป็นพวกเบื่องานเนาะ ป้าแพม โอเค สวัสดีครับ คุยได้ไหมอ่ะ อยากคุยอ่ะ เฮ้ย คุยไม่ได้แฮะ ร้านมีอะไรไหม อ่า มีอยู่ มีอยู่ แซน อ๋อ งานพิเศษมั้ง พาร์ทไทม์ พาร์ทไทม์ เซน กำลังทำงาน ยังไม่สนใจ ว้าว ร้านอะไรเนี่ย ร้านติดเหล็ก สวัสดีจ้า คลิน คลิน เนาะ แล้วก็ บ้านของใคร สวัสดีจ้า กันเทอร์ อ๋อ เป็นผู้ดูแลเนาะ หากคุณพบวัตถุโบราณหรือแร่ธาตุต่างๆคุณจะแจ้งให้ทางเราทราบได้ไหมโอเค เฮ้ยตะกี้ผมเห็น เหมือนมีใครอยู่ข้างใน หรือเปล่าหรือคิดไปเอง โอ้ใหญ่มากกว้างมาก ไป ตันแล้วแฮะ <coughs> นี่ไง คุณลุง ลิวิส เอเลียตโอเคในกระท่อมเล็กๆชายฝั่ง บ้านหลังนี้แน่เลย เข้าได้ไหมอ่ะ โอ้มันล็อก อืมเสียงทะเล เสียงคลื่นซัดสาดเต็มหูมากเลย <coughs> เอ้าฉันจะกลับพรุ่งนี้งั้นเจอกันพรุ่งนี้ มีอะไรให้เก็บอีกไหม อุ้ยห้าโมงเย็นแล้ว เฮ้ยนี่บ้านของใครอ่ะ อ๋อบ้านของอันนี้ <coughs> เฮ้ยแม่สาวน้อย คุยไม่ได้อ่ะ คุยแล้วเนาะ ใครอ่ะ ทักแบบไวมาก ไว ป้าแพมไป ทักซ้ำปะเนี่ย กี่คนละยี่สิบเอ็ดคนละอเล็กซ์ ไปอีกไปอีกไปอีก งานไวงานไว ก่อนมืดก่อนมืด ฮ่า อะไรกันครับเนี่ยมาจู่จีกันสองคนช่างไม้ ด็อกเตอร์นะครับ อะไรเก็บได้ของเต็มแล้ว เฮ้ย ใครน่ะ สวัสดีจ้าไปละ ไวมากไวมาก เฮ้ยจุดด้วยมือเปล่า สวัสดีจ้า ใครอะ สวัสดีจ้า ทำไมอะทำไมต้องอาศัยอยู่ในกระท่อมคนเดียวด้วย อือหือ วันแรกเนี้ยล่อคุยซะเกือบครบทุกคนละ เหลือกี่คนอะ เหลืออีกสามคนเองทุกคน ทางไหนเนี่ย แล้วมาโผล่อยู่ทางไหนเนี่ย นี่คือที่ไหน แว่ เฮ้ย นี่มันบ้านเรานี่นา โอ้โหเป็นทางลัดมาบ้าน โอเค ทำฟาร์มอีกสักนิดนึง เอ้ย ขุดเลย โอเค เก้าคูณเก้าตับตับ ตับ ตับ โอเคหมดแล้วเนาะ เอ้ยยังไม่หมด รดน้ำ รดน้ำรดน้ำรดน้ำ รดน้ำ โอเค เคลียร์หน่อยเคลียร์หน่อย ใช้ stamina ให้คุ้มนะครับ ตัดต้นนี้ทิ้งเลย อืมอืม โอ้โห stamina จะหมดละ คุณเริ่มรู้สึกเหนื่อยล้าขายของนะ ขายจ้าขายจ้าขายจ้าโอเค ไปแล้ว เข้านอน เฮ้ยเดี๋ยว ต้องดูพยากรณ์อากาศก่อน โอเคไปทีวีนอน โอเคครับวันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ถึงจะไวไปหน่อยก็ ขอให้ทุกคนติดตาม และอย่าลืมกดไลค์ Subscribe คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมครับ โอ้ได้เงินด้วย ได้ไปสองช้ำหกบาท โอเค ไว้เจอกันคลิปต่อไป